สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับครูเอ๋ ดรกุลวดีทองไพบูลย์นักจิตวิทยาคลินิกนะคะ วันนี้นะคะครูเอ๋อยากจะมาชวนเราพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเคมีค่ะ เวลาที่บอกว่า chemistry อย่างเงี้ย เวลาเราเจอใครสักคนหนึ่งอย่างเงี้ย เคมีมันตรงกันน่ะ แล้วเราก็มักจะคิดว่าโอ้โหคนนี้ใช่เลยนะคะ เราอาจจะเคยมีโมเมนต์แบบนี้ที่เราเจอใครสักคนหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเคมีตรงกันจังเลยนะคะ แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ บางครั้งเนี่ยเราเจอใครสักคนหนึ่งเนี่ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยพูดกันได้ทุกเรื่องเลย มีอะไรที่มีความสนใจร่วมกัน มีรู้สึกถูกคอ มีเสียงหัวเราะ มีอะไรเนี่ยที่ที่เราเวลาเราเจอเขาครั้งแรกอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในที่สุดแล้วเรากลับบอกตัวเองว่า เอ๊ะ แต่เคมีมันไม่ได้อะ เราคิดว่าคนนี้ไม่เหมาะกับเรา ไม่เหมือนใครสักคนหนึ่งที่เราเจอแล้วแบบว่า อู้ เหมือนแบบ เหมือนวูบวาบวูบวาบ รู้สึกแบบว้าว รู้สึกว่ามันมี energy มันมีความพลุ่งพล่านในใจอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าคนนี้เคมีใช่เลยนะคะ ทีนี้ครูเอ๋อยากจะชวนพวกเรานะคะ มาสำรวจนิดนึงค่ะว่าบางครั้งเนี่ยการที่เรารู้สึกว่าเคมีมันตรงกันอย่างเงี้ย ความรู้สึกว่า เอ้ย มันแบบ มันมี energy อะไรบางอย่าง มันรู้สึกว่าเราแบบน่าจะใช่เลยอย่างเงี้ย แล้วเราอ่ะอาจจะเป็นการหลอกตัวเองนะคะ ว่าเอ้ย การที่เราเคมีตรงกันเนี่ย หมายความว่าเราไปด้วยกันได้นะคะ ครูเอ๋ได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปค่ะ แต่ว่าในกระบวนการของพวกเราหลายๆคนเนี่ย เวลาเราเจอใครที่เรารู้สึกว่า อุ๊ย คลิกเคมีมันได้อย่างเงี้ย เราอ่ะมันอาจจะไม่ได้แบบสำรวจว่า เอ้ย เขามีอะไรที่เหมือนเราหรือเปล่า มีความชอบที่เหมือนกันหรือเปล่า มีค่านิยม มีความเชื่อ หรือว่ามีไลฟ์สไตล์ มีวิถีการใช้ชีวิต มีกิจกรรมอะไรที่เหมือนเราหรือเปล่านะคะ แล้วก็เหมือนกับเป็นการหลอกตัวเองว่า เอ้ย เราน่าจะไปกับคนนี้แหละ คนที่มีเคมีตรงกันกับเรานะคะ แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าเราอยากจะได้ความสัมพันธ์ที่มันยั่งยืนนะคะ เขาบอกว่าความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ย มันมักจะมี conflict น้อยนะคะ จริงๆแล้วคนเราเลิกกันเนี่ย สิ่งหนึ่งเลยนะคะ ที่แบบ เอ่อ เป็นปัจจัยหลักเลยก็คือมีข้อขัดแย้งกันเยอะนะคะ แล้วข้อขัดแย้งเนี่ยก็มักจะมาจากการที่เราอาจจะไม่ได้มีอะไรร่วมกัน หรือว่ามีไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกัน หรือว่ามีความต้องการเนี่ยที่ไม่ได้รับการตอบสนองจากอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครูเอ๋ก็เลยอยากจะชวนพวกเรามามองค่ะว่าถ้าเราอยากจะได้ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนนะคะ ลองมองหาใครสักคนเนี่ยที่มีความ เขาเรียกว่า compatible นะคะ ก็คือมีอะไรที่คล้ายๆกับเรา มีอะไรที่เราเข้ากันได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ กิจกรรมต่างๆ ความชอบค่านิยมนะคะ เรื่องของความเชื่อนะคะ การใช้ชีวิต การดำเนินชีวิตเนี่ยค่ะ ลองมองหาบุคคลเหล่านั้นนะคะ ที่เรียกว่า compatible มีหลายๆด้านเหมือนเรานะคะ ไม่ใช่เฉพาะเพียงเคมีที่ตรงกันเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้ามีแค่เคมีเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ยั่งยืนเหมือนกับว่ามีอะไรที่มันไปด้วยกันได้ดีนะคะ วันนี้ครูเอ๋ก็เลยอยากจะฝากไว้นะคะ ความแตกต่างระหว่าง chemistry นะคะ สิ่งที่เรารู้สึกวูบวาบวูบวาบนะคะ สิ่งที่เรารู้สึกว่าเคมีมันได้นะคะ กับความที่เรามีอะไรที่จะเข้ากันได้ดีนะคะ มีกิจกรรมมีอะไรที่มันสามารถไปด้วยกันได้ดีเนี่ยค่ะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย compatibility เนี่ยค่ะ อาจจะดีกว่า chemistry ค่ะ แล้วกลับมาเจอกันครั้งหน้านะคะ กับครูเอ๋ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ